สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและก็แฟน เอฟ ซี อยู่ทั่วโลกทั่วประเทศไทยสู้คู่สุขคน
ว่านปังทั้งสามน้อย
ว่านก็ เข้า สามฮานอยไปเนาะครับเนาะ ปังปังสามฮานอย แล้วก็ เข้าเล่าล่างพอดีหกสามสามหก ปู่ยังบอกว่าปู่นั่งเบิ่งทางในแล้วบ้ามัน บ่พ้นสี่สองกับหกสามสามหกปู่ว่าเนาะมันก็ออกอีหลีตัวละ เพิ่นว่า หมอดูครูกับหมอเดาเพิ่นว่าบางครั้ง มันก็คิวบางครั้งมันก็ มันก็แม่นอยู่เด้เนาะบางครั้งเนาะ เอ้า ข้าเทวดาเพิ่นสุขใส่เพิ่นก็แม่นอยู่ดอก มื้อนี้ก็เช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเคยมาพบพ้อกับพี่กับน้องแฟน เอฟ ซี ลูกหลานปู่ฤาษีอินดำเนาะ กับอ่า มื้อนี้ แม่ไหลพารวยแล้วก็เลยได้ถ่ายทอดคลิป ช็อตเด็ดๆช็อตดีๆให้ลูกให้หลานกันได้เบิ่ง ได้เบิ่งทั่วโลกทั่วประเทศว่านก็คงสิปังสุผู้สุคนอยู่ดอกสามฮานอย กับหวยลาวว่านเนาะ เอาคันลูกหลานแฟน เอฟ ซี ปู่ฤาษีอินดำคันถือปู่ก็ดีใจนำล่ะเพราะได้เงิน อ่าอัน ออกพรรษาเนาะมันบ่ มื้อนี้ก็เช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเคยฮานอยวันนี้เย็นนี้ ให้ลูกให้หลานเสียงก็จะคอยไปเนาะลูกหล่ะคอยไปบ่ จะคอยไปอยู่เด้เนาะ บ่มีไม้ติดเสียติเพิ่นว่ามีไม้ติดเสีย โอ้ยให้มันมีเงินซื้อไม้ติดเสียคือสิดีเนาะ ผู้ใดมีเอามาติดเสียให้ปู่เด้อปู่สิให้คิวๆมัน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 ดอก ยังให้ลูกให้หลานได้ยินเสียงดีชัดๆนั่นล่ะ ปู่บ่รู้จัก จักว่าไม้จังไดบ่นี่ เอามื้อนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อสำหรับช่อง YouTube ทุกทุกช่องเนาะ ที่ให้ความสนับสนุนแล้วก็อุปถัมภ์ค้ำชูปู่ฤาษีมาโดยตลอด ขอให้ช่อง YouTube ทุกๆช่องเด้อ ที่เคยไปถ่ายทำ นำกันก็ขอให้ลำๆรวยๆเปิดช่องไหนก็ให้คนเบิ่งหลายๆเด้อคนกดไลค์กดติดตามให้หลายๆเฮ็ดหยังทำหยังก็ทำมาค้าขึ้นเฮ็ดหยังทำหยังก็ให้คนนิยมชมชอบเด้อช่อง YouTube ทุกๆช่องก็ได้ ปู่ฤาษีอินดำขออวยพรให้ลูกให้หลานช่อง YouTube ทุกช่อง จงมีแต่ความสุขความเจริญเฮ็ดหยังทำหยังก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ ขอฝากช่องแม่ไล่พารวยเนี่ยเป็นช่องน้อยๆอีดอก ก็ขอฝากทุกๆช่องนั่นล่ะ เบิ่งแย่งแล้วเนี่ย ซอยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มือละคนสองคนก็ยังดีเนาะเอาท่านใดก็ได้ขอฝากช่องแม่ไล่ได้เด้อ ฝากให้ครับช่อง YouTube ทุกๆช่องล่ะคอยอุปถัมภ์ค้ำชูแน่ คันเรามีช็อตดีๆช็อตเด็ดๆเราก็สิได้ถ่ายทอดเอาให้เบิ่งส่งให้ช่อง YouTube เฮาทุกๆช่องนั่นแหละเด้อบ่สงวนลิขสิทธิ์ดอก ช่องใดอยากถ่ายทอดออกก็ยินดี ยินดีให้ลูกให้หลานถ่ายทอดออกให้ลูกให้หลานได้รับชมเนาะย้ำปู่ฤาษีให้เป็นแต่เพียงแนวทางให้ลูกให้หลาน ได้เป็นทางเลือกของหวยฮานอย มานี่ ทุกๆช่องกับขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อลูกหลานเด้อ ขอกราบขอบพระคุณสำหรับแฟน เอฟ ซี ปู่ฤาษีอินดำอยู่ต่างประเทศ ที่ได้โทรมาเยี่ยมยามถามข่าว กะขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาละกะ แฟน เอฟ ซี ในประเทศไทยเด้อให้ได้สมความหวังตั้งใจ เอาให้ลูกหลานแคปหน้าจอไว้เนาะลูกหลานเนาะ มื้อนี้มื้อออกพรรษามื้อนี่ ก็ขอให้ลูกให้หลานรวยๆปังๆเฮงๆลือๆพาๆเด้อให้ได้คือเมื่อวานนั่นน่ะ พอได้เงิน ทำบุญทำทานพอได้เงินไป อ่าทอด กฐินทอดต้นเงินนำเพิ่นเนาะเอา พอได้สั่งวัดสั่งว่าช่วยกันนี่แล้วลูกหลานแคปหน้าจอไว้เด้อ เน้นๆหางเดียวก็คือแปดห้าสาม สองหกหนึ่งสี่เจ็ดสี่หกสามห้าสาม เจ็ดสามเจ็ดห้าสี่สองห้าแปดเก้าสาม
แปดห้า
เออแปดห้าแล้วก็เก้าสามอันวงกลมสุดท้ายก็คือสามศูนย์เรียกตัวเรียกว่าคือหมูดอกเรียกกันตัวเดียวคือสามศูนย์ แต่มันผู้เล่นมาเลี้ยงนี่ฮานอย วี ไอ พี กับปกตินี่ผู้สิเล่นตั้งแต่ ห้าสามเจ็ดสี่ กับสี่สองนั่นแหละผู้คิดว่ามันบ่เกินนี่หรอก นั่งเบิ่งอันนี้เนี่ยว่าหวยปกหวยปกติ ของวีของฮานอยปกติของฮานอยนั่งเบิ่งแล้วว่าบนบ่เกินเจ็ดสี่ล่างบ่เกินห้าสาม ของ วี ไอ พี เย็นนี้ นั่งนั่งดูแล้ว บน คงไม่เกิน หกสอง ล่าง คงไม่เกินเจ็ดห้า นั่งเบิ่งแล้วได้นี่นั่งนั่งเบิ่งแล้วกัน ล่องล่องมาดอกจิตที่ตัวเฮาบ่ปู่เลยนั่งนั่งเบิ่งเนาะ เอาให้ลูกให้หลานเด้อ ให้มีโชคมีชัยโดยเฉพาะที่ปู่วงกลมไว้ให้เน้นๆหนักๆโดยเฉพาะที่ปู่วงกลมไว้ให้เด้อเน้นๆเลย เป็นของขวัญกำนันถ้ารับออกพรรษาเนี่ยให้ลูกให้หลานได้มีโชคมีลาภ รางวัลคุณงามความดีที่ลูกหลานเนาะไปทำบุญสุนทานน้ำวัดน้ำว่าวัดใดก็ได้เด้อลูกหลานเฮาอยากเฮ็ดวัดใดเฮ็ดแล้วสบายใจให้ลูกหลานเฮ็ด วัดใดเฮ็ดแล้วสบายใจเฮ็ดโลด เบอร์โทรแม่เล่ครับคือหลายตัวที่แม่เล่ก็โทรมาถามเราเด้อ เบอร์โทรแม่ไรศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสองห หกแปดเก้าเจ็ด ศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดสองหกแปดเก้าเจ็ด อ่าคันมันหลายตัวก็โทรมาถามแม่ไรเด้อเมื่อวานนั่นโอ้หวยเล่าแล้วก็เข่าตัว ฮานอยแล้วก็เข่าสามห้าน้อย มื้อนี้ก็หวังว่าคงจะแตก ปังปังอีกให้กับลูกกับหลานเนาะสำหรับมือออกพรรษา สำหรับมื้อนี้ก็คงจะได้กินได้ทานเพราะได้ ไปทอดต้นเงินเพราะได้ไปทอด ลำวัดลำว่า พอได้ทำบุญนำทานเนาะพอได้กินได้ยากเอาย้ำแนวของมันบ่มีหาก อ่าบางบางเทีมันก็เข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นของธรรมดาเนาะก็บ่มีผู้ใดสิเป็นอรหันต์บ่มีผู้ใดสิรู้จักแท้แน่นอนดอกลูกหลามีแต่ขาดแค่นี้ ขาดแค่นี้ ให้ลูกให้หลานได้เบิ่ง พอได้เป็นแนวทาง พอได้มีทางไปทางมาเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ปู่ฤาษีอินดำก็ขอให้ลูกให้หลานเด้อจงมีโชคมีชัย จงร่ำร่ำรวยๆซื้อตัวใดก็ขอให้ได้ ซื้อตัวใดก็ขอให้ดีขอให้มีเงินมีทองอำนาจวาสนาบารมีโชคเด้อหลั่งไหลมาเทมาจะได้ขาดให้ลูกให้หลานปู่ฤาษีอินดำ จงถูกหวยรวยเบอร์จงมีโชคมีชัยจงมีโชคมีลาภเด้อ เฮ็ดหยังทำหนังให้ได้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อลูกหลานเด้อขอกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆช่อง YouTube ทุกๆช่องเด้อที่ให้ความเมตตาสนับสนุนอุ้มสู้อุปถัมภ์ปู่ฤาษีกับช่องแม่ไร่มาโดยตลอดขอให้ช่อง YouTube ทุกๆช่องในประเทศไทยและก็ทั่วโลก จงร่ำร่ำรวยๆมั่งคั่งสมบูรณ์พูนผลเฮ็ดหยังทำหยังก็ได้สมความมาตรปรารถนา ให้ลูกให้หลานช่อง YouTube เด้ออายุมั่นขวัญยืนรวยรวยเฮงเฮงลือๆปังๆเด้อเอาอายุวันนั่งสุขขังพลังมืออื่นพ้อกันไม่ได้อลูกหลานเด้อสำหรับมื้อนี้ผู้ขอกราบความว่าให้โชคดีมีชัยมีโชคมีลาภสู้คู่สู่คนเด้อลูกหลานเด้อสาธุ แม่แลสรุปให้เด้อ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นหวยฮานอยของปู่ฤาษีอินดำของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวานนี้ฮานอยแตกทั้งสามฮานอยค่ะ ทั้งลาวพร้อม อ่า แฟน เอฟ ซี ทั้งบ้านคงสิปังๆกันสุขูสุคนอยู่เนาะเนาะค่ะเนาะ อ่า มื้อนี้ก็ฮานอยทั้งสามฮานอยแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ อันนี้เบอร์โทรแม่ไล่ค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสอง หกแปดเก้าเจ็ด ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสอง หกแปดเก้าเจ็ด ฝากช่องแม่ไล่พารวยน้ำแน่เป็นช่องน้องใหม่ ยังว่าท่านมีคนติดตามหลาย กดไลค์กดแชร์ให้น้ำในเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวหวยรัฐบาลแม่ไล่จะสรุปของปู่ฤาษีอินดำน้องมิ้นและก็น้องเบสและของแม่ไล่ค่ะ ของปู่ท้าวเวสสุวรรณโน อ่าและของปู่ชีพขาวแม่ไล่จะอ่าลงมาทำร่างปู่ชีพขาวอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปส่งให้แฟน เอฟ ซี เบิ่งอยู่ค่ะเด้ออดใจรอ อ่าช่วงนี้แม่ไล่ลงฮานอยกับลาวไปซะก่อนค่ะ มื้อวันที่สิบสามค่ะแม่ไล่จะลงหวยรัฐบาล ของปู่ ทุกๆองค์ แล้วก็ปู่ชีพขาว ให้แฟน เอฟ ซี อดใจรอเด้อค่ะ มื้อนี้ค่ะแม่ไล่ค่ะขอฝากช่องแม่ไลพารวย กดติดตามกดไลค์กดแชร์นำนี้เด้อค่ะเด้อ จังใดก็ให้ เอฟ ซี ทางบ้าน มื้อนี้ปังๆอีกคือเก่าขอให้รวยรวยรวยวันรวยขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ